สวัสดีครับ เอ่อวันนี้อยู่ผมนะครับกับ MR Kit นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเอ่อ เล่น rov แล้วมันมันชอบปิงนะ เอ่อโทรศัพท์ผมก็ชอบปิงนะเน็ตเน็ต สี่จี อ่ะมันชอบมันชอบปิงข้างล่างนะมันเหมือนสวิงอ่ะ เพื่อที่แบบ เล่น rov แล้วมัน มันชอบกระตุกอ่ะชอบสวิงอะไรเงี้ย โอเคครับผมมาดูกันนะครับ นี่ครับให้เราโหลดแอปอันนี้มานะครับผมนี่ แอปนี้นะครับ โหลดมานะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดู Android ของเรานะครับว่า Android เราต่ำกว่า สิบเอ็ด หรือ สูงกว่า สิบเอ็ด นะครับ แต่สมัยนี้น่าจะ มากกว่า สิบเอ็ด แล้วนะครับผม ก็กดไปนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วให้เราเลื่อน เลื่อนมาตรงนี้นะครับ นี่ตั้งค่าประเภทเครือข่ายที่ต้องการนะ ให้เราเลือก อันนี้นะครับผม นี่ นี่อันนี้ เลือกอันนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วครับ ก็คือก็ออกปกติเลย แต่ผมจะเลือกอันนี้นะ เวลาเล่นเกมนะครับผม เราก็มาเลือกอันนี้นะครับ มันก็จะมีไอ้ตรงนี้ขึ้นนะครับผม แค่นี้ครับผม ก็จะไม่ปิงนะ ไม่ปิงแล้วนะครับผม สำหรับ rov นะ แล้วก็มาปรับภาพตรงนี้นะทุกคน นี่นะครับ ปรับภาพตรงนี้นะ นี่นะ นี่ปรับภาพประมาณนี้ มันก็จะไม่ปิงแล้วนะทุกคน แต่ผมไม่เคยลองปรับสุดเหมือนว่ามันจะปิงไหม แต่ผมลองแบบนี้แล้วก็ปรับภาพอย่างเงี้ยมันไม่ปิงแล้วนะ พอเล่นได้อยู่ <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผม ลองไปลองไปใช้ดูว่ามันหายปิงไหมทุกคน ถ้าหายหายหรือไม่หายยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ